ฮัลโหลครับพี่แบงค์
ครับผม
ขอปรึกษาเรื่องรถหน่อยพี่
รถเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
พอดี Mazda มันรู้สึกแบบเครื่องมันสั่นๆน่ะ
มาด้ารถกอง
เหมือน ใช่มาด้าสอง
อ๋อรถกองเราอะนะ
ใช่รถพี่สาวจ้ะ
มันเป็นยังไงอาการ
แบบ มันเหมือนสั่นๆเหมือนแบบพวกยางแท่นเครื่องพวกอะไรพวกนั้นนะพี่
เราเคยเปลี่ยนไปยัง
เคยเปลี่ยนไปเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
เคยเปลี่ยนไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่ นัด power bank ก่อนเดี๋ยวเราไปรังรับกันเดี๋ยวเราลองไปเช็คอาการดูให้ก็ได้เดี๋ยวลองทำกันดูเผื่อยางแท่นเครื่องมันอาจจะหมดสภาพแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านแล้วกันนะเดี๋ยวนัดวันอีกทีนึง
โอเค
โอเคจ้า
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ วันใหม่พี่พับ
วันไหนอะเอาไปเลี้ยงไหม
วันใหม่
ถ้ามันกลางนะถ้ามันกลางเล็บนะ
ไม่กลางไม่กลางไม่กลางถ้าไม่ไปแหย่มันมันไม่กลาง
พี่พับมาหาวันนี้
คนแย่อยู่ข้างหลังไง
อืมใช่คนใหญ่อยู่ข้างหลัง
ดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ดูหน้ามันดิ
มันยังโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเค
มันยัง อะไรวะเนี่ย
ตกใจ ตกใจดิ
นิ่ง
สายหวานก็ไม่บอก
หลังจากที่พี่พับโทรมาปรึกษาวันนั้นนะครับเลยนัด power bank ทัฟฟี่ไปรังรับของเรานะครับไปเช็คอาการ Mazda 2 ก็ได้ข่าวว่า Mazda 2 ชอบมีอาการประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คดูแต่เห็นพับบอกว่าไม่ได้หนักเหมือนตอนเมื่อก่อนแต่มีนิดๆนะครับเราก็เลยจะลองเช็คกันดูนะครับในวันนี้ เอาช่างใหญ่เรามาแล้ว power bank เป็นไงบ้างอาการมันเป็นยังไง
คือมันจะแบบรู้สึกสั่นๆที่พวงมาลัยพี่เบาๆแต่ตอนแรกอ่ะตอนนู้นเลยตอนแรกก่อนที่จะเปลี่ยนรอบนั้นอ่ะหนักเลยนะมันแบบเหมือนขี้กระบะเลยพี่
อืม เหรอ
ใช่มันสั่นแล้วรู้สึกเลย
แต่นี่ก็รู้สึกแต่น้อยลงเริ่มฮะอาการเริ่มต้น
ดี อ่า ใช่ครับเหมือนเริ่มกลับมาแล้วเริ่มแบบบางๆแล้ว
หมอว่าไงดี
หมอว่าก็อาจจะต้องดูว่าเป็นฝั่งไหนก่อนดีกว่าพี่ส่วนมากจะเป็นฝั่งหัวเครื่องพี่เครื่องมันหนัก
อ่า
ใช่
อืม
น่าจะเป็นก่อน
เพราะ ถ้าสมมติมันขาดหรือมันเสียหายทิ้งไว้นานๆมันดีไหมไม่ดี
มันก็ไม่ดีพี่เครื่องมันจะห้อยต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่บางทีมันจะลามไปตัวอื่นด้วยจากสมมุติ
อืม
อ๋อ
ว่าเราควรเปลี่ยนตัวเนี้ยแล้วตัวอื่นก็ยังใช้ได้อยู่นะ
เออ เออ
แต่บางทีมันก็ลามขาดไปอีกอะไรเงี้ยพี่
เลยราชา
แต่มันมีดังกุ๊กกักกุ๊กกัก
ช่วงล่าง <laughs> ช่วงล่างแถวไง
พี่โคตรดัง
อ่ะ
พี่จะรู้สึกว่ามันสั่น
เออนิดนึง
การ หายใจเออมันจะมีแบบ
สั่นที่พุง
ใช่สั่นตูดสั่นอะไรเงี้ย
อ๋อโทรศัพท์เข้า
อืม
พี่ต้องจับคอนโซลนะพี่สั่นปะ
เนี่ย
คอนโซลจะชัดหน่อยเพราะมันติดกับ body
นิดนึง
อยากรู้เป็นฝั่งไหนจับฝั่งนั้นนะพี่
เฮ้ยโหนี่เราจิตสัมผัส จ
แต่ตรงพวงมาลัยมีนิดนึง อุ้ยโห โอ้ โอ้
เปลี่ยนแท่นคอเลยนะ
ยิ่งมันจะมีอีกวิธีหนึ่งพี่คือจับแก้มมาพี่
อืม
อืม แก้มรถแก้มรถ
แก้มรถ
อ๋อ อ๋อ
เป็นตลก
เอออาการมาแล้ว
นั่นแหละ ผมกำลังจับอาการให้ดูอยู่ มันจะมาหายหาย
แต่มันมารู้สึกแล้วตอนแรกไม่เป็นมันจะพอรถติดอะรู้สึกเลย แต่ถ้าขับปกตินะ
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นตอนแบบเบาๆไหลๆครับหรือว่านิ่งๆอยู่
เนี่ย ตอนอย่างเงี้ยเป็น แต่นี่อาการยัง เบาอยู่ ช่างแบงค์บอกว่ามันจะเริ่มจากเบาไปหาหนัก
โอ้โหเขาจะตกใจเอานะ
เหยียบเบรกดิ ถอยหลังมันจะ
เนี่ย
รู้สึก
จะรู้สึกเยอะเลย
จะรู้สึกเยอะ
ไกลแล้วเขาใกล้บีบแต่แล้วคันหลังอ่ะ
เนี่ยเข้าเกียร์ว่างจะไม่จะเฉย
จะรู้สึกแบบ
เกียร์ว่างจะนิ่ม
ๆใช่
เอาว่ะ
แต่รอบเครื่องอยู่ปกติ
ยิ่งเครื่องร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบงค์
มันก็เหมือนแท่นเครื่องมันจะนิ่มนิ่มนิ่มอะพี่ มันพอมันร้อนแล้วในห้องเครื่องมัน มีอุณหภูมิอะพี่ พอมันมีอุณหภูมิมันก็แบบ มันพอร้อนๆมันอาจจะสั่นเยอะหน่อย
เพราะเนี่ยยิ่งรถติดนานๆยิ่งรู้สึกเลยว่าสั่น
แต่บางคนเขาจะคิดว่าบางทีเป็นที่เครื่องพี่นึกออกไหมแต่พอเราสังเกตเครื่องเนี่ยพี่รอบมันไม่ได้ต่ำ
อาการมันเหมือนไอ้นี่
เหมือนเครื่อง
เดินไม่เต็มรอบต่ำใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เพราะรอบมันปกติ
รอบปกติรถมันก็อัตราเร่งปกติอะไรเงี้ยพี่แต่บางทีอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยเราเหยียบเกียร์ดีค้างไว้เบรกเลยพี่ มันก็จะสั่น เพราะเครื่องมันทำงานเกียร์มันทำงานถูกไหมพี่ แต่ที่จริงจะหนักๆก็คือ ถอยหลังแล้วเหยียบค้างไว้อะไรเงี้ยพี่ แต่ตอนนี้เราเดินหน้าอยู่ไง
ถอยหลังแล้ว โอเคนั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันอีกทีที่รังลับของเรา วันนี้ก็ฝนตกซะอีก รังลับเรามีแอร์แล้วอ่ะ
มีพัดลม
อยู่พัดลมด้วยไหน
พัดลม
อุ้ยพี่ แอร์มันใหญ่ไปพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โอ้ยแอร์โคตรใหญ่เลย เรามาถึงกันที่รังลับของเราแล้วนะครับก็ไม่ได้เข้ากันมาสักพักหนึ่งตอนนี้พี่ต่อเราซื้อพัดลมแล้วก็ติดแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วรถของน้องพลับเราอาการจะเริ่มออกตอนพอรถติดนานๆอากาศแบบเหมือนความร้อนของเครื่องเริ่มเยอะเนี่ยอาการเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราน่าจะลองรื้อดูกันนะครับว่าเป็นอะไรกันมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่างน้อยเรามีช่างแล้วก็ที่ทำกันส่วนตัวก็โอเคหน่อยคือน้องพลับเนี่ยคันนี้เขาจะเป็นรถที่เอาไว้ใช้ไปถ่ายรูปไปออกกองของเขานะครับ โอ้ทำไมมันสั่นไง เริ่มจะทรุดแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
หมาทำไมมันซนขนาดเลย
พี่ลองดูไอ้พลาสติกข้างล่างอ่ะมันเป็นรอยแบบฟันทุกอนูเลยพี่แบงค์มุมเนี้ยเอาเห็นเลยอ่ะ
โอ้โหหมามันสุดยอดเลยว่ะ
อาหารว่างหมามันกัดเละเลย
หมาน่าจะหิวนะดูทรง
โอ้โหดูดิเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยเพิ่งเคยขึ้น หมันเที่ยวอะไรเขานี่
มันสั่นขึ้นพวงมาลัยสั่นขึ้นคอนโซลอะไรเงี้ยพี่เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเป็นที่ตัวไหนจากที่เช็คคร่าวๆแล้วตัวล่างไม่เป็นไรพี่ตัวหน้าเครื่องก็คือตัวหน้าสายพานนะพี่ มันมีตัวหน้าสายพานอีกตัวนึงแล้วก็เดี๋ยวมีตรงเกียร์อีกตัวนึง
แท่นเครื่องเสื่อมไม่เสื่อมอ่ะเช็คยังไงเบื้อง
รถมีอาการสั่น บางทีเราต้องบอกกันว่ามันมีอาการทั้งสั่นจากเครื่องสั่นจากแท่นเครื่อง แต่ถ้าเราดูจากหน้าไมล์แล้วอะความวัดรอบไม่ได้ตกไม่ได้ต่ำอะไรอย่างเงี้ยพี่จอดแล้วมันสั่นสั่นขึ้นพวงมาลัยขึ้นคอนโซลอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าเปิดห้องเครื่องอะพี่แล้วดูว่าเป็นที่ตัวไหนสังเกตง่ายๆสมมุติตัวหน้าเครื่องใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยครับถ้าตัวปีเนียมเนี้ย มันซุดต่ำลงมาจนเจอเหล็กเนี่ยพี่ก็แปลว่าตัวเนี้ยซุดแล้ว หรือว่าถ้าไม่ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวตะเกียงจะมีน้ำมันข้างในเวลามันซุดมันจะซุดลงต่ำข้างล่าง แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะพี่อย่างสมมุติตัวเกียร์ครับตัวเกียร์เราต้องเลื่อนนี้ ถ้ามันซุดแต่พี่ถ้าดูจากด้วยตาแท่นเครื่องมันจะขาดมีรอยขาดมีรอยซุดลงต่ำแทนที่จะมาอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างบนอะไรเงี้ยมันจะซุดลงข้างล่างอะไรเงี้ยครับบางตัวมันก็ต้องให้ช่างเช็คอะพี่บางอย่างก็เราดูด้วยตาเปล่าไม่ได้อะไรเงี้ยข้างในจะมีน้ำมันบางทีมันซุดก็ดูด้วยตาเปล่าได้ไม่ได้ก็ มันเป็นที่สายตาเราด้วยครับพี่ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันซุดบางทีมีน้ำมันออกมาเพราะว่ามันแตก เพราะว่าข้างในมันมีน้ำมัน
แต่ง่ายสุดอะก็คือจับอาการจากในรถ
ใช่
เบื้องต้นแล้วก็มาปรึกษาช่าง
ตอนที่มันดีๆอะพี่มันจะดีมากแต่พอมันเริ่มซุดอะพี่หรือมันเริ่มเสื่อมอะมันก็จะมีอาการเยอะที่สุดเลยนะครับ
แต่คันนี้ก็เริ่มนิดนึงแล้วนี่ใช่ไหม
มีรอยแล้วพี่มีรอยว่าซุดมาโดนเหมือนกันแล้วครับเนี่ย
น่าจะเป็นตัวแท่นเครื่องซุดแล้วนิดนึงนะครับเปลี่ยนไปก็2 ปีแล้ว
แบงค์พัดลมพี่ซื้อใหม่ ยืนอยู่ปิดเท่านั้นนะ
หมดชั่วโมงแล้ว
ต้องหยอดเหรียญนะต้องหยอดสงสัยจะเอาไปคืนแล้ว ระยะคล้ายๆกับปกติพี่ มันจะอยู่ห่างๆพี่เห็นปะ แต่ตอนนี้แท่นเครื่องของเรามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยพี่มัน เตี้ยลงมา เนี่ยคือมันซุดพี่
มันซุดใช่ไหมแต่วิธีเช็คแบบนี้ก็ต้องช่างเท่านั้นแหละเนาะเดี๋ยวเราถอดมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป
ใช่
ดูเรื่องอะไรกันนะครับขัดได้ไหม
จะให้ตังค์ด้วย200เอาปะแต่ขอขัดอ่ะ
มัน
ขัดด้วยเลยเดี๋ยวให้ตังค์มาด้วยได้ไหม
มันเคี้ยวเหรอ
ขัดได้ยังไงวะ
เห็นแล้วแบบมันเคี้ยวเลยพี่
มันจะห่างๆอย่างเงี้ยพี่ พอเวลาเครื่องมันกดลงอ่ะมันก็จะลงในระดับหนึ่ง แต่ของเราเมื่อกี้ที่ถอดออกมามันติดนี่เลย เนี่ยข้างล่างมันเป็นน้ำมันนี่ ถ้ามันแตกจัดๆอ่ะ มันก็จะมีน้ำมันออกมา
ความรู้ใหม่เลยเนี่ยคือเราไม่ได้เคยรื้อพวกรถสมัยใหม่คือถ้ารถสมัยก่อนเราก็เป็นแค่ยางธรรมดา
พี่ไอเนี่ยมันจะดีกว่า ให้ตัวดีกว่านิ่มกว่าอะไรเงี้ยไม่สะท้านอะไรเงี้ย เริ่มนิ่ม
อ๋อเริ่มซุดแล้ว
ใช่นิ่มแล้วเนี่ย
พอมันมาซุดจนติดเหล็กมันทำให้สะท้าน
ใช่ใช่
เก็บ
เพราะว่าปีเนียมโดนเหล็กอะพี่มันสะท้านอยู่แล้ว ใช่พี่
แล้วก็ปล่อยไว้นานๆไม่ดีมันจะพาให้อย่างอื่นไปด้วย
ใช่ใช่
ก็สรุปตอนนี้เป็นแค่ตัวนั้นตัวเดียวแล้วเดี๋ยวแบงค์ลองเช็คอาการอื่นด้วยนิดนึงนะครับไหนๆก็เอารถมาแล้วดูให้เลยทีเดียวก่อนที่เดี๋ยวจะวิ่งไปซื้ออะไรกัน ลูกกอกเราก็เป็นผู้ช่วยก็เหมือนพี่หมีนี่แหละมาช่วยเราในบางงานเราก็น้องมีปัญหาเราก็เลยอยากจะช่วยเหลือกันเดี๋ยวดูอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้ power bank ไปวิ่งอะไรกับพี่หมีนะครับเราเหมือนแบบว่ากลัวออกกล้องแล้วไม่เท่ไงเดี๋ยวไปทำสีแอบทำสีก็ได้วะ
ขยี้
แล้วเดี๋ยวเขาก็มีปัญหากับทรงผม เนี่ย ผมทำมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่
ตอนแรกเขาก็ไม่สังเกตหรอกพอพี่แบงค์พูดเท่านั้นแหละ
โฟกัสเลยตอนนี้โฟกัสที่ผมเลย
แล้วเดี๋ยวพอต่อไปเขาก็ ติดตามผมไปซะแล้ว
คลิปละทรงผมอะ
คลิปละสี
คลิปละสีถ้าไม่ได้ก็เลแลนอะไม่ทันอะ
ที่จริงมันต้องฝืดๆหน่อย ก็มีแบบหลวมหน่อย
นิดหน่อย
ใช่
ไปก่อนเนาะ
ได้พี่เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกัน
ได้ไปแล้ว
ใช่พี่
จัดเลย
ตรงรุ่น
แล้วไปซื้ออะไรมาเรียบร้อย
ใช่พี่
ทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้
คือหนึ่งนะพี่แบรนด์เนี้ยมันหาซื้อง่ายตามร้านอะไรทั่วไปเลยพี่แล้วคุณภาพของยางอะพี่ยางแท่นเครื่องอะหรือน้ำมันข้างในอะมันก็คุณภาพดีพี่เพราะว่าผลิตจากญี่ปุ่นเลยพี่เกรดดีใช้ดีอะไรเงี้ยพี่และราคาก็ไม่ได้สูงมากคุณภาพดีกว่าราคาอะไรเงี้ยพี่ นั่นแหละพี่ประมาณนั้นก็เลยเราก็เลยเลือกซื้อยี่ห้อนี้มาใช้อะไรเงี้ยครับผม
Product ที่เอามาในวันนี้นะครับก็คือแบรนด์ SKR หรือ Sakura Rubber นะครับเป็นแบรนด์มาจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตด้วยวัสดุและยางสุดพิเศษ มีความทนทานและยืดหยุ่นสูงนะครับผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับออกแบบดีไซน์ตรงสเปคสินค้า OEM นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าราคานั้นไม่แพงแล้วก็คุณภาพสินค้าดีมั่นใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นเองนะครับสามารถซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปหรือแม้แต่ทาง Lazada Shopee อะไรเงี้ยก็ลอง search ดูได้เพราะว่าถ้า search ดูเดี๋ยวเขาก็มาส่งให้เหมือนกันแล้วก็มีหลากหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับโดยเฉพาะพวกรถบ้านต่างๆจากที่เราดูก็จะมีพวก Civic ก็มีMazda 2ที่เรากำลังจะเปลี่ยนอยู่ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีพวก Vios อะไรพวกนี้นะครับก็ลองเช็คกันดูได้เพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะเวลาบางทีแบบว่าเราอยากจะทำรถเราก็อยากจะได้ในราคาที่ประหยัดนะก็ลองดูแบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่านอกจากที่จะราคาถูกแล้วยังเป็นจากประเทศญี่ปุ่นด้วยซึ่งจากญี่ปุ่นเราก็มั่นใจได้แน่นอนก็มีสโลแกนของเขาด้วยนะครับขับนุ่มปลอดภัยวางใจ SKR นะครับนี่เป็นไงก็เรียกว่าไม่ธรรมดา
สุดท้ายนะครับสินค้าของทาง SKR เขามีรับประกันด้วยนะครับ
น้องพับเราเองเป็นรถบู๊ที่ต้องใช้งานบ่อยๆก็เลยแบบอยากได้สินค้าที่มีราคาประหยัดและได้มาตรฐานสูงเราก็เลยให้ power bank ลองหาดูแล้ว power bank ก็เลือกใช้แบรนด์ SKR อันนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราก็จะถึงเวลาเปลี่ยนให้กับน้องพับแล้วเดี๋ยวเราลองเช็คอาการดูว่ามันหายอย่างที่ คิดหรือเปล่าโหรอยนิ้วมือมาแล้ว
นี่ไงพี่
ด้วยสีชมพูไปเดี๋ยวเรา นี่ลอง Open Box แกะกล่อง สวยงามครับนี่ก็ตรงกับ Mazda 2 ไม่กล้าแกะเลย SKR Osaka Japan ไปเดี๋ยวเราลุยเปลี่ยนให้พี่พับกันดีกว่า
ได้พี่
จะมีเขียนรุ่นเนาะอันนี้ก็ สำหรับ Mazda 2010 ถึง 2014 แต่ของพับ 2008 ไม่ใช่ อันนี้ 2012เตรียมวาง SKR ฉีดแบบผู้ดี นี่ดูเนื้องานของเขา
ใช่
ลองเทียบกันสิ แล้ว ไหนลอง โยกดูความแตกต่างหน่อยดิว่า
อันนี้ของเดิมนะพี่ที่มันมีการนิ่มการซุดแล้วพี่ เราโยกได้ อันนี้คือของใหม่ แทบโยกไม่ไปเลย
อ๋อ
ใช่
มันเลยทำให้สั่นใช่ไหม
ใช่ทำให้สั่นเพราะว่ามันนิ่มมากแล้วอะไรเงี้ยพี่
วันนี้ต่างกันเห็นเลยนะ
ใช่
คือของใหม่นี่โยกแทบไม่ไปเลย
โยกแทบไม่ไป
คือจริงๆมันต้องโยกไม่ไปแล้วก็แทบว่าไม่ยุบถูกไหมไม่ มันต้องไม่ทรุด
อันนี้ก็เตี้ยกว่าหน่อย เพราะว่ามันเกิดการทรุดไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยเหล็กส่วนอะไรการเชื่อมก็ได้พี่สวย ใช่
ของมาตรฐานนะครับ
ใช่พี่
SKR แล้วเราทำไมเราต้องแบบใช้ แท่นเครื่องที่แบบมีมาตรฐานหน่อย
มันอยู่ที่ระยะเวลาการใช้อะพี่ถ้าเราใช้ให้มันได้มาตรฐานหน่อยอ่ะมันก็ยืดอายุการใช้งานได้ยาวอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
เชื่อมเขาสวยอ่ะ อันนี้เราลองดูนะครับ ความแตกต่าง ก็คือเรื่องงานเชื่อมเนี่ยแตกต่างแน่นอนเลยอันนี้เขา เชื่อมสวยนะเนี่ย จากโรงงานเนาะอันนี้ก็ ของเราที่มาทดแทนกัน สวยงาม ใส่กันได้เป๊ะเลยว่ะแบงค์
ใช่พี่
พอดีเป๊ะเลย
ก็ตรงดูก็ตรงนะพี่
ทุกอย่าง
ปกติใช่ไม่ต้องขืนไม่ต้องอะไรใส่ได้พอดี
แล้วปกติชอบขืนไหม <laughs> ทางยิ้มว่ะ <laughs> แข่งกันได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าก็เป็นทางเลือกเนาะ
ใช่พี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่
บางคนแบบว่าอาจจะแบบ เผื่อเปลี่ยนคันอยากได้ในราคาที่มันถูกหน่อยแบบมีช่างประจำเงี้ยสามารถแบบว่ามาเช็คอาการกันได้บ่อยๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อได้ว่าของจากญี่ปุ่นเนี่ยมาตรฐานเขาได้อยู่แล้ว ใช้ได้ยาวนานแน่นอน นี่ไง นี่ไงช่างผม ทำสีผมมันญี่ปุ่น
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
เราไม่ต้องเก่งมากแต่เราเท่ จากเมื่อกี้ที่เราดูของเดิมใช่ไหมพี่ เนี่ยอันนี้คือตอนที่เรายกถูกไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวพี่ลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะพี่เดี๋ยวถ้าผมปล่อยไม่แรงอ่ะจากของเดิมมันจะลงมาเกือบชิดนี่ถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวพอผมปล่อยไม่แรงอ่ะ เนี่ยพี่มันจะสูงห่างคนละเรื่องเลย
อ๋อมันจะไม่ยุบลงมาเลย
จะไม่ยุบลงมา
เมื่อกี้คือพอปล่อยแม่แรงแล้วมันจะยุบ
เกือบสุดเลยพี่
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองขับดู เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยว
ได้บูได้หน่อยเคยดูแลบ้างป่ะเนี่ย
ดูแลแต่ก็นานๆที
โยกมากเครื่องอ่ะ
เออใช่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 
นิ่งเลย
เฮ้ยอันนี้เห็นผลจริง เพราะว่าตอนแรกเมื่อกี้ที่เรามาถึงกันไง
เครื่องมันจะสั่นๆ
เครื่องมันจะสั่นๆนี่นิ่งนิ่งเลย อันนี้เห็นผลอันนี้เห็นผล เพราะตอนแรกสั่นแบบเป็นเจ้าเข้าเลยอะ นี่เปลี่ยนแสดงว่าก็ตัวนี้แหละตัวหลักเลยที่มันชอบเป็นใช่ไหม
ลอง feel การขับว่า สะท้านไหมมีเสียงอะไรไหมอะไรเงี้ยพี่
เออต่างเลย ลองวนสักรอบหนึ่ง
โดนแจ้งวัฒนะไอ้คันเนี้ย
อ๋อ
ที่ทำถนนเยอะๆครับ
เจอบ่อยๆ
ฝาท่อเนี่ยโอ้โห
มันก็เลยไปเร็ว
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นตอนจอดเพราะตอนจอดเครื่องมันเหมือนมันจะสั่นกว่า
ใช่อาจจะมีตอนหัวคันเร่งหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่ที่เหยียบไปแล้วขึ้นมา
อ๋อ
รู้สึกนะรู้สึกว่าดีขึ้นนะตั้งแต่ตอนออก
เพราะตอนออกมันจะตอนหัวคันเร่งแรกๆมันจะสั่นๆใช่ไหมตอนแรกอะอันนี้มันจะออกไปนุ่มไปเลย
ช่วงล่างก็ไม่ดังนะ
ใช่ไหม
เออใช่ช่วงล่างก็ไม่ดังแล้วเปลี่ยน
ทำไมรู้กันหมดเลยผมไม่รู้เลย
แต่แท่นเครื่องก็ชัดดีนะครับ รู้สึกได้ว่า ไม่ค่อยสะท้านไม่ค่อยไอ้นี่ละ
แล้วอย่างแบบพวกแท่นเครื่องปกติแล้วมันจะมีแบบแข็งอ่อนอะไรต่างกันปะ
ต่างกันครับพี่
แล้วแต่ยี่ห้อปะ
แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คุณภาพยางอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมุติเราซื้อ ใน หลายๆรุ่นหรือว่าในหลายๆแบบอะพี่มันก็จะมีใส่เลยแล้วก็รู้สึกว่าสะท้านสะท้านหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่ได้สะท้านเพราะว่าแท่นเครื่องทรุด แต่อาจจะสะท้านเพราะว่ามันแข็ง
มันแข็งไป
ซึ่งเราเปรียบเทียบถ้าเป็นของซิ่งอะไรเงี้ยพี่ก็จะแข็งเลยจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย ทำไมในรถมันสะท้านสั่นๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันก็ไม่ได้แข็งพี่
ก็คือไม่ได้ต่างจากของเดิม
ไม่ได้ต่างจากของเดิมเท่าไหร่
ไปลองกันมาเรียบร้อยครับ หายเป็นปิดทิ้งกลับมาเป็นเหมือนใหม่ครับสามารถบู๊ต่อกันได้แท่นเครื่องนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับในแต่ละยี่ห้ออะไรเงี้ยคือบางยี่ห้อจะแข็งกว่าของเดิมนะครับมันทำให้พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกสะท้าน ก็คือมันจะคล้ายๆเหมือนตอนที่เราแบบว่าแท่นเครื่องทรุดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนไปปุ๊บเหมือนจากโรงงานเลยนะครับคือยังนุ่มอยู่ไม่มีสะท้านและขึ้นอยู่กับตัวเนื้อยางด้วยบางทีถ้าเนื้อยางไม่ได้มาตรฐานนะครับมันก็จะสะท้านแต่อันนี้คือเหมือนเนื้อยางเขาได้มาตรฐานแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราแนะนำนะครับ SKR ก็ ลองดูกันนะครับราคาย่อมเยามาตรฐานญี่ปุ่นด้วยพี่ต่อจะแถมขัดไฟหน้าหน่อยคือพี่ต่อเห็นไฟหน้าแล้วขัดใจคือพอเวลาเรามารังรับเนี่ยเราก็ลดใน พวกกันแล้วก็มาช่วยๆกันทำนะครับหลังจากที่เรามีที่ตรงนี้ก็โอเคสนุกดีครั้งนี้อาจจะไม่ใช่รถซิ่งนะเป็นรถเดิมก็ถือว่าได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่มีรถบ้านอยู่หรือว่าบางทีคนที่ดูอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นรถซิ่งหรือรถแต่งอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะก็อาจจะได้ความรู้จากพวกผมกันไปด้วยนะครับคือเราก็นำเสนอทางเกี่ยวกับรถบ้านการดูแล service กันบ้างเล็กน้อยนะครับนอกจากได้ความรู้ในการเช็คอาการเบื้องต้นแล้วก็ได้ความรู้เรื่องอะไหล่หรือมีแบรนด์ทางเลือกให้เพื่อนๆได้ลองเลือกกันดูเผื่อบางทีแบบว่าเราอาจจะไปวิ่งซื้ออะไหล่เองนะครับแล้วก็มาให้ช่างเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหรอ
นี่ลงทุนให้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
เปิดใหม่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
สีเขียวด้วย
แย่กว่าเดิมอีก
เห็นตอนแรก
อ๋อน้องหมีว่ะ
สงสารพี่ต่อก็เลยให้พี่หมีมาช่วย ไม่รู้จะเธอ
เออใช่พี่เห็นปะ สีเดียวกันเลยอ่ะ
เป๊ะเลย
เหมือนนัดกันมา
ใช่
เหมือนคนมีขี้ตากับไม่มีขี้ตา
ซ้ายกับขวาคนละ feel เลย ตอนนี้เป็น ผู้ช่วยพี่ต่อไปก่อน นอกจากเป็นแม่นมเลี้ยงแมวแล้วครั้งนี้มันเหลืองเหลืองมากเป็นพิเศษนะครับกลัวพี่ต่อแรงไม่ถึงเลยให้พี่หมี
เปิดไหนอ่ะพี่ต่อ
อันนี้จ้ะ
คันนี้แหละ เคยเห็นไฟเป็นรูวะ
เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
พี่หมีแรงช้าง
เนื้อไฟหายไปแล้ว แรงไอ้หมีกด
เฮ้ยรู้อ่ะพี่พัก
แรงดีหน่อย
ดูดิแต่แข็งแกร่งอ่ะดูดิ
เบี้ยวยังเบี้ยวยัง
คลิปแตกแล้วพี่หมี
โอ้ผมดันแรงมาหน่อยพี่โทษที
อะไรนะ
เฮ้ยมันขึ้นอยู่นะ
ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง
เฮ้ยมันใสอยู่
ได้อยู่
ได้อยู่พี่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ถ้าดีต้องดี
ตอน
ปั่นอย่างละเมียดเลยใจเย็นพอแม่งดึงเทป
ก็เรียบร้อยตอนนี้ขัดไฟหน้ากันเสร็จแล้วนะครับ กลับมาใส่ปิ๊งให้เดี๋ยววันนี้เราขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะให้ตอนนี้พี่หมีขัด อีกนิดนึง แล้วเราก็จะเตรียม move และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ streetmetal ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันวันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายพี่ครับเจอกันขับรถดี
จ้า ครับครับ